ความเชื่อที่เข้าใจผิดกันมานานกับการทำ BB Glow
เตือนไปยังสาวๆนะคะ การสักบนใบหน้าที่จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันดูเรียบเนียนสีผิวดูสม่ำเสมอเขาเรียกกันว่าสักรองพื้น คือก่อนหน้านี้เราจะได้ยินแต่ว่าสักปากใช่ไหมพี่ไก่ทั้งชายทั้งหญิงสักปากให้ปากดูชมพู ก็มีเรื่องร้องเรียนมาหลายครั้งที่มันไม่ได้ผลดั่งใจสักรองพื้นที่หน้านี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่ามันกลายเป็นประเด็นเพราะมีคำเตือนจากคุณหมอนะคะว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครรู้นะคะว่าสีที่เอามาใช้สักเนี่ยมันเป็นสีชนิดไหนและมาตรฐานระดับใดมันทำให้เกิดผลข้างเคียงค่ะบริโภคเนี่ยมีถามเข้าไปเยอะมันเกิดผลข้างเคียงคือพอสักรองพื้นที่หน้า แพ้สารน้ำที่ใช้สักมันกลายเป็นผื่นกลายเป็นก้อนบางคนก็มีรอยคล้ำที่บริเวณสักบางคนก็ติดเชื้อจากเชื้อโรคที่อยู่ที่เข็มอยู่ที่น้ำที่ใช้สักเชื้อแบคทีเรียบ้างเชื้อราบ้างเชื้อไวรัสตับอักเสบบีบ้างตับอักเสบซีบ้างรวมไปถึง HIV หรือว่าเอดส์ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะติดเชื้อ แล้วผิวหนังที่ได้รับการสักรองพื้นหรือถ้าชื่อเต็มๆเขาเรียกกันว่า BB Glow Treatment เนี่ย มันเสี่ยงต่อการไหม้หรือสีผิวเปลี่ยนจากการยิงเลเซอร์เพราะว่าสีเนื้อที่สักเข้าไปในผิวหนังเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับแสงเลเซอร์ได้ค่ะดังนั้นปัจจุบันเนี่ยมีแพทย์ผิวหนังหลายท่านออกมาเตือนให้ระวังการสักผิวหนังประเภทนี้นะคะ คุณหมอณัฐพลเตือนเลยดร.ณัฐพลบอกว่า ก่อมะเร็ง
Oh my gosh <laughs> BB Glow นะคะ ไม่ได้เป็นการสักลงบนผิวขนาดนั้นค่ะ จะอันตรายอะไรเบอร์นั้น ก็ไม่ถูกบางส่วนนะคะ ในเรื่องของเข็ม และที่เป็นข่าวว่า BB Glow เป็นการสักรองพื้นถาวร จริงๆ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ภาพที่คุณเห็น BB Glow จริง ๆ แล้วคือการทรีทเมนต์หน้าค่ะ BB Glow มีมาค่อนข้างนานแล้วค่ะ แต่ได้รับความนิยมเป็นช่วงๆ ไปๆ มาๆ เพราะว่ามีคุณหมอออกมาเตือนว่าการทำ BB Glow อันตรายมาก ไม่ดีปัญหาเยอะ เนื่องจากมีช่างกลุ่มหนึ่งนะคะสอนไม่ได้มาตรฐานและไม่รู้จริงเลยทำให้นะคะนักเรียนกลุ่มที่ไปเรียนแล้วนำออกมาทำให้กับลูกค้าแบบผิดๆเกิดปัญหาที่ว่านี่คือเข็มที่ใช้ค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่มีราคาถูกไม่ได้คุณภาพทำให้ระคายเคืองนะคะ เป็นฝ้าหรือสีติดกับผิวถาวร ซึ่งสิ่งที่อาจารย์พูดมาเหล่านี้นะคะ เป็นแนวทางที่ผิดทั้งหมดค่ะ และแนวทางที่ถูกต้องนะคะคือหลังทำผิวจะดีขึ้น ฝ้าที่เป็นอยู่จะจางลง และสีไม่ติดถาวร โดยช่างจะต้องมีความชำนาญนะคะ ในการวิเคราะห์ผิวลูกค้าเพื่อเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม และเข็มที่เหมาะสมค่ะ เข็มที่ใช้จะไม่ใช่เข็มที่มีความคมมากเหมือน microneedling หรือการทำ meso นะคะ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มสำหรับทำ BB Glow โดยเฉพาะเท่านั้น และไม่ใช่เข็มที่ใช้ในการทรีทเมนต์หน้าทั่วไปค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ใช่นำรองพื้นที่เราใช้แต่งหน้า มาวนทั่วหน้านะคะ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับการทำ BB Glow เท่านั้นค่ะ ของสถาบันนะคะ อาจารย์จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ISO แล้วก็ FDA ในต่างประเทศค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์เลือกใช้จะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีนะคะ ในแบรนด์ของ XY ค่ะ ซึ่งการสอนในแบรนด์นี้จะต้องได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ โดยของอาจารย์นะคะได้รับ license โดยตรงจากประเทศเกาหลี และได้ผ่านการอบรมอย่างถูกต้องในการใช้ผลิตภัณฑ์แต่ละตัว ถ้าคุณได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง คุณจะไม่เกิดปัญหาในการทำลูกค้าอย่างข้างต้นนะคะ สรุปแล้ว BB Glow ยังทำได้ยังทำอยู่และทำต่อไปนะคะ และนี่คือตัวอย่างนะคะของใบหน้าอาจารย์เองนะคะ ที่ทดลองทำด้วยตัวเอง ใช้บริการเอง ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่ทำแน่นอนค่ะสำหรับใครที่จะมีบริการนี้นะคะ ให้ศึกษาข้อมูลโดยละเอียดนะคะ หรือทักปรึกษาอาจารย์ได้โดยตรงเลยค่ะ